สวัสดีครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบ ปืนพกซ่อนนะครับ ขนาดจุดสามแปดศูนย์ระหว่าง Ruger LCP นะครับ กับ SIG Sauer พี สองสามศูนย์ นะครับ จะมาเทียบ feeling กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ กระบอกละห้านัด ดูครับ มาลองกันที่ Ruger LCP ก่อนนะครับ นี่นะครับ บรรจุห้านัด มานะครับ ระยะประมาณห้าเมตร โอเคครับ พร้อมครับ
เริ่ม
เคลียร์ครับ SIG Sauer พี สองสามศูนย์ นะครับ บรรจุห้านัดนะครับ มา นี่ครับ feeling ทั้งสองกระบอกก็ แตกต่างกันได้ชัดอยู่นะครับ กระบอกนี้จะคุมยากนิดนึงตอนที่ยิง ส่วนนี้ก็พอดีมือครับสำหรับคนไทย อันนี้จะจับมือลำบาก จับสองมือค่อนข้างลำบากนะครับ มันเลยนิ้วไป ส่วนนี้ก็จะพอดีครับ